สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะขอพูดถึงพระเอกมาเทบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ก็ถือว่าผ่านผลงานมาแล้วมากมายหลายเรื่องนะคะเรามาดูกันสิคะว่านางเอกของบิ๊กเอ็มมีใครบ้างและเคยร่วมงานกันที่เรื่องอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มจากผลงานเรื่องล่าสุดก่อนแล้วกันค่ะสกายมาเรียค่ะเป็นนางเอกคนล่าสุดของบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์นะคะกับผลงานเรื่องล่าสุดที่กำลังถ่ายทำอยู่นั่นก็คือเรื่องหมอลำซัมเมอร์ค่ะ ซึ่งก็เป็นละครที่ผู้ชมหลายท่านรอชมกันอีกด้วยนะคะเราก็มารอชมความสนุกกันได้ที่หน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี เร็วๆนี้ค่ะและนอกจากนี้นะคะสาวสกายก็ยังมีละครเรื่องทานตะวันสีเพลิงที่จะปิดกล้องเร็วๆนี้และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องกรงน้ำผึ้งที่ชะลอการถ่ายทำคาดว่าน่าจะได้ชมกันประมาณปีหน้าค่ะ ฮาน่าลีวิสค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเคยเป็นคู่จิ้นกันมาแล้วจากละครเรื่องข้ามากับพระเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และก็ได้เล่นคู่กันอีกครั้งในละครเรื่องเจ้าพายุในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของค่ายโคลิเซียมเช่นเดียวกันค่ะและสำหรับละครเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องเจ้าสาวจำเลยค่ะซึ่งอยู่ระหว่างการถ่ายทำซึ่งก็คาดว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็น่าจะใกล้ปิดกล้องเร็วๆนี้ค่ะยังไงก็รอฟังการอัปเดตอีกทีแล้วกันค่ะ เปรี้ยวทัศนียาค่ะ ที่เรียกได้ว่าก็เป็นนางเอกอีกคนที่เคยร่วมงานกันมาแล้วถึงสองเรื่องก็คือเรื่องเพลงรักเพลงปืนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเรื่องล่าสุดที่เล่นด้วยกันก็คือเรื่องปีกหงส์ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เล่นด้วยกันก็จะจิ้นกันไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่ามีเคมีที่เล่นด้วยกันแล้วมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะสำหรับละครเรื่องที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำของสาวเปรี้ยวก็คือเรื่องบ่วงวิมาลาค่ะและมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่รอเปิดโผเร็วๆนี้ค่ะ สาวคนต่อไปนะคะปูเป้เกศรินค่ะ ก็เป็นนางเอกอีกคนของบิ๊กเอ็มนะคะที่ถึงแม้ว่าจะเล่นด้วยกันเพียงเรื่องแรกก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกได้ดีเหมือนรู้จักกันมานานเลยนะคะทำให้มีเคมีที่เข้ากันได้ดีกลายเป็นคู่จิ้นกันในช่วงเวลาที่ละครออกอากาศค่ะและก็เรียกได้ว่าเรตติ้งมาแรงเป็นอันดับหนึ่งของปีเลยค่ะ สำหรับน้องปูเป้นะคะก็มีละครเรื่องคทาสิงห์ที่ปิดกล้องแล้วรอการออกอากาศอยู่นะคะและอีกสองเรื่องที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำนั่นก็คือเรื่องรังรักพรางใจและบ่วงวิมาลาค่ะ สาวคนต่อไปค่ะตูนพิมพ์ปวีค่ะ ซึ่งก็เคยเป็นนางเอกของบิ๊กเอ็มด้วยเหมือนกันจากละครเรื่องวิมานมนตราค่ะถึงแม้ว่าจะได้คู่กันใน part ปัจจุบันที่กลับชาติมาเกิดเป็นระยะเวลาสั้นๆแต่ก็ถือว่าในอดีตชาติเคยรักพลอยซึ่งรับบทโดยตูนค่ะแต่ไม่สมหวังจึงอธิษฐานให้ได้ครองรักกันในชาติถัดไปและก็กลับมาเจอกันค่ะก็ประมาณนั้นค่ะและปัจจุบันนะคะตูนก็หมดสัญญากับทางช่องเจ็ดไปเป็นนักแสดงสังกัดช่องสามแล้วค่ะ กรีน อัษฎาพรค่ะจากละครเรื่องเพชรร้อยรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ก็เป็นละครแนวโรแมนติกดราม่าแนวสอบสวนสืบสวนนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบิ๊กเอ็มก็เคยเล่นกับกรีน อัษฎาพรมาก่อนหน้านี้ด้วยนะคะก็คือเรื่องคีตะโลกาแต่ว่าเป็นคนที่รักนางเอกมากแต่ไม่ได้คู่กันค่ะเพราะเรื่องนี้พระเอกก็คือนิววงศกรนั่นเองค่ะและตอนนี้นะคะกรีนก็หมดสัญญากับทางช่องเจ็ดไปเป็นนักแสดงอิสระเรียบร้อยแล้วค่ะ โบเมลดาค่ะจากละครเรื่องหงส์เหนือมังกรของค่ายปรากฏการณ์ดีค่ะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีทั้งความรักความแค้นแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการใช้ความรักก็เอาชนะความแค้นมาได้ค่ะและปัจจุบันนะคะโบก็หมดสัญญากับทางช่องเจ็ดแล้วอีกเช่นเดียวกันค่ะ เนย ปภาดาค่ะจากละครเรื่องนักรบตาปีศาจค่ะ ก็เป็นละครแนวแอคชั่นดราม่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่าบิ๊กเอ็มก็เป็นพระเอกคนแรกของเนยเลยก็ว่าได้นะคะเพราะเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกของเนยเลยด้วยค่ะหลังจากที่เป็นนักแสดงสังกัดช่องเจ็ดแล้วและตอนนี้นะคะเนยก็มีละครเรื่องเกาะรักกลหัวใจที่ปิดกล้องแล้วรอการออกอากาศอยู่นะคะและอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำก็คือเรื่องเสาห้าค่ะ สาวสวยคนต่อไปค่ะแคท ซอนญ่าค่ะจากละครเรื่องผักบุ้งกับกุ้งนางค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นละครเย็นก่อนข่าวนะคะที่แคทเล่นเป็นฝาแฝดค่ะเรียกได้ว่าเป็นนางเอกอีกคนของบิ๊กเอ็มที่แฟนละครอยากจะให้จิ้นกันนอกจอจริงๆในช่วงที่ละครออกอากาศนะคะและหลังละครจบไปช่วงหนึ่งแล้วเหมือนกันค่ะ สำหรับละครที่รอการออกอากาศของสาวแคท ซอนญ่าก็คือเรื่องพริกกับเกลือคู่กับธันวาสุริยจักรค่ะ แจมมี่ ปาณิชดาค่ะจากละครเย็นก่อนข่าวเรื่องจับกังค่ะ ก็ถือว่าแจมมี่เป็นนางเอกละครคนแรกของบิ๊กเอ็มเลยก็ว่าได้นะคะซึ่งหลังจากที่บิ๊กเอ็มได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกก็คือเรื่องจับกังในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นละครเย็นก่อนข่าวค่ะและก็ทำได้ดีค่ะและหลังจากนั้นไม่นานนะคะบิ๊กเอ็มก็ได้ขึ้นเป็นพระเอกหลังข่าวค่ะ ฟ้าอิงฟ้าค่ะ สำหรับสาวฟ้าอิงฟ้านะคะบางคนอาจจะยังนึกไม่ออกนะคะว่าคู่กันที่เรื่องอะไรก็คือบิ๊กเอ็มประกบคู่กับอิงฟ้าในภาพยนตร์เรื่องยามยโสธรภาคสามนะคะซึ่งเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของอิงฟ้าด้วยค่ะและผลงานล่าสุดของอิงฟ้าที่กำลังออกอากาศอยู่ขณะนี้นั่นก็คือเรื่องทะเลเดือดค่ะและมีอีกสองเรื่องก็คือเรื่องปางเสน่หาอยู่ระหว่างการงดถ่ายทำนะคะเนื่องจากภาวะโควิดค่ะอาจจะทำให้การถ่ายทำต้องเลื่อนออกไปอีกค่ะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือพยัคฆ์ร้ายนายกุหลาบซึ่งอยู่ระหว่างการถ่ายทำเช่นเดียวกันค่ะ และนี่ก็เป็น สิบเอ็ด นักแสดงหญิงที่เคยเป็นนางเอกของบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์นะคะ และก็มีหลายท่านที่เคยเป็นคู่จิ้นกันมาแล้วด้วยค่ะ ไม่ทราบว่าคุณผู้ชมชอบจิ้นคู่ไหนกันบ้าง ก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ